ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน ผมเซียจำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงานนะครับได้รับมอบหมายจากพรรคก้าวไกล ให้มาแถลงข่าวนะครับสองประเด็นประเด็นแรกก็คือกรณีที่ ประกาศระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงิน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ออกมาประกาศเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาและบังคับใช้วันที่ สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา เป็นของขวัญวันแม่ที่มอบให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศนั้น พรรคก้าวไกลเราเห็นว่าประกาศดังกล่าวเป็นการหมุนกงล้อระบบสวัสดิการย้อนหลัง จากการที่ไทยได้ก้าวสู่ระบบสวัสดิการทั่วหน้า กลับไปสู่ระบบสวัสดิการแบบสงเคราะห์ ที่ต้องพิสูจน์ความจนเพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือ เป็นการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่างไม่น่าให้อภัย และไม่น่าเกิดขึ้นในยุคโลกาภิวัตน์ ที่ให้คุณค่ากับสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียม ปัญหาที่เรากังวล จะมีเพิ่มตามมาก็คือกฎเกณฑ์ที่จะต้องมาตามจากการประกาศฉบับนี้ ซึ่งถ้าหากมีการใช้ฐานข้อมูลของบัตรคนจน ก็มีการประเมินกันครับว่าจะมีผู้สูงอายุที่หลุดจากระบบ ไม่รับไม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุประมาณหกล้านคน นอกจากนี้ฐานข้อมูลของบัตรคนจน ก็มีความไม่ตรงอยู่พอสมควร เพราะมีการสำรวจว่ามีคนจนอยู่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับ บัตรนะครับแปลว่าข้อมูลที่ตกหล่นของฐานข้อมูล เยอะมากครับ ฉะนั้นพรรคก้าวไกลเลยเห็นว่าเราต้องมีการให้สวัสดิการแบบทั่วหน้า เพื่อไม่ต้องมาเสียเวลาพิสูจน์ความจนเพื่อจะรับเงินหกร้อยบาทต่อเดือน หรือแค่ประมาณยี่สิบบาทต่อวันเท่านั้น พรรคก้าวไกลขอคัดค้านการออกระเบียบดังกล่าวตามเหตุผลที่กล่าวมาและเราขอยืนยันว่าว่าในสิ่งที่เราได้หาเสียง ไว้เรื่องสวัสดิการทั่วหน้านั้น ได้มีการพิสูจน์มาแล้ว หลาย แห่งในโลกนี้นะครับเป็นสิ่งที่สามารถทำได้พรรคก้าวไกลเชื่อว่าสวัสดิการทั่วหน้าไม่ได้มีราคาแพงไม่เป็นภาระด้านงบประมาณ เมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่ประชาชนได้รับโดยตรง เพราะเราเชื่อว่าสวัสดิการทั่วหน้า คือสิ่งที่ประชาชนทุกคนควรได้รับ และนี่คือเหตุผลที่เราจะพูดถึงสองประเด็นคือการเตรียมยื่นพรบบำนาญทั่วหน้า เพื่อเป็นก้าวแรกที่จะทำให้ระบบสวัสดิการของเราก้าวไปข้างหน้า โดยมีสาระ สำคัญดังนี้ หนึ่ง มาตราห้าพรบของเราเรายืนยันว่าบุคคลทุกคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป ต้องได้รับ บำนาญ แห่งชาติโดยไม่ตัดสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุที่ได้รับบำนาญตามกฎหมายอื่นตามมติคณะรัฐมนตรี สอง จะต้องมีการกำหนดอัตราบำนาญแห่งชาติใหม่ทุกสามปี และสามทุกคนต้องได้รับบำนาญ ต่อเดือนไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจน ของสำนักงานสภาพัฒน์หรือที่เราเคยหาเสียงไว้คือประมาณ สามพัน บาท ทั่วหน้านะครับและถ้าหากมีการปรับเส้นความยากจนตัวเงินบำนาญตัวนี้ก็จะปรับขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันพรรคก้าวไกลเราเห็นว่าการยื่นพรบฉบับนี้จะเป็นก้าวแรกสู่สวัสดิการทั่วหน้า และประเทศไทยจะเดินสู่ระบบสวัสดิการด้วยการมี Universal Basic Income นะครับให้ทุกคนอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ต้องพิสูจน์ความจนนะครับดังนั้นจึงเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรายืนยันว่าพรรคก้าวไกลไม่เห็นด้วยกับที่ กระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบฉบับดังกล่าวครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีท่านใดจะสอบถามประเด็นไหนไหมครับถ้ามีเชิญครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เชิญครับ
โดยหลักการของพรรคก้าวไกลยืนยันแบบนั้นครับ ตามที่เราได้เคยหาเสียงกับพี่น้องประชาชนว่าทุกคนที่เป็นประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญทั่วหน้า สามพัน บาทในกรณีที่พรรคก้าวไกลจะยื่นพรบบำนาญทั่วหน้าครับ